สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ มารีวิว ที วี ศูนย์สองสี่ ออสนั่นเองครับ นี่ฮะ ล็อตญี่ปุ่นนะครับสำหรับใครที่ชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ชิ้นนะครับผมโมเดล สี่ แล้วก็ตัวฐานนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราตัวโมเดลกันก่อนนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะลองประกอบก่อนนะครับ เพราะว่ามันรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่ฮะ โอเค แล้วก็ใส่ผมเข้าไปนะครับ อ่าเรียบร้อยครับออส นี่ครับรายละเอียด detail สวยงามนะครับ แล้วก็นี่รอย ปั๊มครับ ต่อไปครับเป็นฐานนะครับนี่ครับฐาน เป็นบันโจสองพันเก้านะครับ Made in China สาม เอช นะครับ ก็เดี๋ยวมาประกอบกันได้เลยง่ายมากครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับออสไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ